มาทุกคนและเกมนี้นะครับพี่ก็จะพา FC ของเรานะครับเล่นให้ถึง555วันนะครับเพราะว่าน้องเขาบอกไว้ว่าผมอยากจะเป็นตัวละครที่อารมณ์ดีที่สุดในเกม 99 คืนในป่านะครับก็คือมีวันบนหัว 555 นั่นเองทุกคน <laughs> ก็เข้าเกมมาแล้วครับอาชีพที่พี่เลือกเล่นเนี่ยก็จะเป็นนักวางกับดักหรือว่าตัวป้องกันฐานที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยก็เล่นเป็นอาชีพเอเลี่ยนนั่นเองทุกคนก็เข้ามาก็ตัดไม้นะครับแบ่งหน้าที่กันทำช่วยกันตัดไม้ครับตาม step พื้นฐานของการเล่นเริ่มต้นทุกคนเห็นไหมกองไม้นะครับ4 3 12นะครับก็ไปเก็บ ถ่านนะฮะเก็บถ่านมาใส่ ซึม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 ลงไปทุกคนนี่ฮะ จับเผาให้หมดจับเผาให้หมดนะฮะแล้วพี่ก็ออกฟาร์มตาม step ฮะ เน้นเก็บถ่านเน้นเก็บถ่านนะฮะ เกมมันเพิ่งเริ่มทุกคนกระเป๋าเรายังน้อยนะฮะเน้นเก็บถ่าน เป็นขวานว่าโอ้โหกล่องใบนี้คิดว่าจะเป็นกระเป๋าสักหน่อยเราจะได้เก็บถ่านไปให้หมดเหมืองนะทุกคน ตอนนี้นะครับกองไฟของเราเลเวล4ไปที่เรียบร้อยออกฟาร์มกันต่อแบบไม่หยุดยั้งนะครับเข้ามาในบ้านเจอเก้าอี้ก็เก็บไปให้หมดทุกคนเก้าอี้1ตัวเท่ากับไม้5ชิ้นนะครับอย่าเอาเอ้ยนี่ไงกระเป๋า อย่าเอาไปเผานะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับสำหรับเก้าอี้นะ เอาไปบดนะน้องๆ dungeon 16 นาทีเหรออีก16นาทีประตูเปิดครับเราเจอคลินิกเราก็เข้ามาฟาร์มเลยคลินิกของดีเยอะนะครับ bandage เยอะ โอ้ยไอโบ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 มันดันไอโบมันดันไปละจุ้ยไปละจ้าไม่ไหวเว้ย โอ้โหไม่มีอะไรสู้กับไอโบนะครับวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> หนีไอโบทางนู้นเจอไอโบทางนี้นะครับอ่ะ น้องเขามาชุบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้โอ้โห สภาพ โอเคขอบคุณครับนะฮะน้องมาชุบเรียบร้อยทุกคน ไปเก็บของฟาร์มกันต่อฮะจังหวะนี้ ไปฮะเก็บมาอะไรวะนะพี่ตัวปลอมเปล่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย พี่ตายรอบเดียวเองนะฮะถามพี่ตัวปลอมหรือเปล่านะ ไปครับตอนนี้กองไฟเราเลเวล5เฮ้ย กบหมากบหมา นะครับวันที่3กบหมา <laughs> โอเคทุกคนเฮ้ย bandage เก็บไป เปิดกล่องดูเป็นโอ้ med kit สวยเลยพี่ชาย เก็บไปครับเสร็จลงเสร็จเหล็ก tier 1 tier 2 tier 3เก็บให้หมด กล่องในธนาคารเป็นอู้ถุงยักษ์ว่ะเราได้ถุงยักษ์แล้วทุกคนแจ๋วเลยพี่ชายในแจ๋ว ไปครับ เก็บนงเก็บเนื้อไป เก็บไปหมด อุ้ยเค้ก อุ้ยถ่าน ออกฟาร์มแบบไม่หยุดยั้งทุกคนคืนวันที่3ครับกองไฟเราเลเวล6เป็นที่เรียบร้อย ได้เวลาออกช่วยเด็กทุกคนตอนนี้พี่ก็ไล่ช่วยเด็กแล้วครับหาหอกไม่ได้จริงๆนะหาหอกไม่ได้จริงๆมีได้ขวาน นะฮะขวาน1ดาวเนี่ย ไล่สับไล่จิ้มไล่ทุบนะฮะวนไปวนไป เฮ้ยอ๋อเหลือตรงนู้นอีก2ตัว โป้งนั่นไงกุญแจเอากุญแจไปช่วยเด็กแล้วฮะจังหวะนี้ทุกคน โอเคพี่มาช่วยแล้วน้องนะน้องนะน้องนะอ๋อได้หอกมาแล้วไปลุยกันยาวๆนะครับ วิ่งไปวิ่งมาก็ คืนวันที่4เจอไอโบอัลฟาฮะพี่ก็ไม่รอช้าฮะ จับไอโบลากเป็นกองๆแล้วก็ตีวนฮะจังหวะนี้ โอเคเฮ้ย แกะมาว่ะทุกคนเดี๋ยว มันไล่เราแน่เลยนะเสียงมันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย โอเคเป็นน้ำมันนั่นไงมันอยู่ใกล้ๆเราจริงๆด้วยทุกคน มันอยู่หน้าถ้ำแน่นอน นั่นไงนั่นไงนั่นไงเดี๋ยว เฮ้ยโอเคมันถ่ายเข้ามาแล้ว นี่ครับโอ้โหเอาไงจุกออกไปเลยไปจุกออกไปเอ้ยโอ้โหแม่งชนเดี๋ยวแกะมันเหยียบเราอยู่ ออกมาแล้ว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  <laughs> แกะมันเหยียบหัวเราทุกคน มาวันที่5ครับเจอถ้ำเด็กคนที่3นะฮะพี่ก็ไม่รอช้านะฮะช่วยทันทีทันใดทุกคน โอ้โหลูกกระสุนก็มีน้อยซะเหลือเกินนะครับ ไรเฟิลพี่เหลืออยู่10กว่านัดเนี่ยเหลือ10นัดนะครับ ไปครับ ไอโบตัวนี้ก็ขวางทางว่ะเดี๋ยวจัดการมันก่อนเอาติดอีกยิงไม่โดน โอเคโหใช้อีก2นัด เรียบร้อยครับกระสุน <laughs> กระสุนแม่งจะหมดแล้ววะ <laughs> โอเคเฮ้ยกล้องแดง shotgun ได้ไหม อะไรวะน่ะคุณไอ เอาไปใช้ก่อนนะครับ คือจะบอกว่าเราต้องทำวันให้ได้นะทุกคน วันที่6หรือว่าคืนที่6ก่อนจะเช้าเนี่ยเราต้องสร้างเตียง4เตียงนะครับแล้วก็ช่วยเด็กให้ครบ4คน นะฮะมันจะจบวันที่555พอดีนะครับ แต่ถ้าทำไม่ถึงเนี่ย มันก็ต้องเลทไปอีกนะครับซึ่งแสดงว่าเราต้องเสียเวลาอีกไงคนดูเข้าใจยัง ก็เลยเร่งทำเวลาแบบสุดๆนะครับตอนนี้ เคลียร์ stronghold ก่อน ที่มาเข้ามาเคลียร์ stronghold เนี่ยไม่ใช่อะไรเราต้องการ gem แดง2เม็ดที่อยู่ใน stronghold นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเตียงไงทุกคนทำเตียงที่4แล้วก็ craft โต๊ะ craft ด้วยใช่ไหมนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราต้องเคลียร์ stronghold ทุกคนไปฮะขั้นชั้น2ชั้น2 โอ้โหกระสุนก็เหลือน้อยคูในมีอยู่98อ่ะ มันก็ต้องสลับไปแบบนี้ฮะ1นัดคูใน1อัน โอเคสลับเป็น คูในไปทุกคนนะครับ เล็งดีๆแล้วก็ปาไปเข้าหัวครับเป็นไงเอ้ยไม่โดนหัวก็ต้องเสีย2อันนะทุกคนโอ้ นี่ฮะถ้าโดนหัวเนี่ยเน้นๆอ่ะฮะเล็งดีๆเล็งดีๆเราจะได้เสียคุณนายแค่อันเดียว โอ้โหแล้วทำไม เดี๋ยวนะย้ายก่อน <laughs> ย้ายตั้งแต่ทีแรกนะครับจะได้ไม่ต้องกดไปกดมาโอ้ เนี่ยฮะปาไม่โดนมันก็ต้องเสีย2อันเดี๋ยวเล็งสูงๆโอ้โหเป็นไงโคตรแม่น เฮ้ยโอ้โห มาทุกคนชั้นสุดท้ายครับ ปาไปเลยทุกคนตอนนี้ลูกกระสุนพี่หมดแล้วเหลือคุณนายอยู่45ชิ้นโอ้เราจะช่วยเด็กยังไงวะเนี่ยคนที่6เก็บไปขอกล่องแดงเป็น shotgun ได้ไหมพี่ชาย shotgun ได้ไหมกล่องแดงใบเนี้ย โอ้โหเลื่อย อ่ะยังดี <laughs> ยังดียังดีได้เลื่อยมานะครับไป ตอนนี้น้องเขาก็ตัดไม้นะครับแล้วก็สร้างหม้อข้าวและทำซุปใช่ไหมพี่ก็เอาเด็กมาวางนะครับเอาเด็กมาวางแล้วก็ไปคุยกับป้ายหาทิศทางเด็กคนที่4ทุกคนเด็กคนที่4อยู่ทางนู้นนะฮะ เรารีบไปช่วยเด็กเลยตอนนี้ ช่วยเด็กกลับมาเสร็จปุ๊บตัดไม้อีกนิดนึงสร้างเตียงวางปัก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 เป็นไงตาม step เป๊ะๆตามสูตรที่คิดมาแบบเป๊ะๆนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> โอ้เกินไปพี่ชายคู่ได้เหลือ30ชิ้น พอไหมนะหมีโอ้โห ไม่น่าพอว่ะทุกคนแล้วน้องไปไหนวะเนี่ย น้องไม่มาช่วยพี่จัดการหมีเลยเหรอวะน้อง โอ้โหไม่พอทุกคนหมีเหลือ2ตัว เอาไงดีบูเลยแล้วกันโอ้โหโอ้โหแล้วแม่งใส่เสื้อหนังธรรมดาโดนทีจุกๆ <laughs> แม่งโอ้โหดูดิ โดนหมีตบทีจุกๆทุกคนแล้วก็เอาหอกธรรมดาตีหมีโอ้โหใจคอทำด้วยอะไรอ่ะพี่ชาย วนไปทุกคนโอ้โห bandage หมดแล้วหนึ่งอะเหลือ med kit อยู่3กล่องว่าจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โห หนักเกิน เอา กุญแจไปไหนล่ะเพื่อน เดี๋ยว เอ้ามันตัวสุดท้ายไม่ใช่หรอหมีตัวเนี้ย เอาแกะก็มาเอาโอ้โหไม่น่าทันแล้วว่ะทุกคน พี่ว่าไม่ทันแล้วครับ ถ้ามันไม่ทันเนี่ยมันต้องปล่อยวันให้รันไปอีกไงเนี่ยเอานั่นไงเอ้า หมีมันบั๊กหรอ ตอนที่เราลงไปบวกอ่ะมันไม่มีไม่ใช่หรอโหรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดว่ะ เอาว่ะ เรียบร้อยพี่กะแล้วไม่รอดนะครับ สู้จนตัวขิดอะจังหวะเนี้ยสู้ตายอะ ฮะตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคนวันที่10นะฮะน้องเขาก็มาทำการ ชุบชีวิตพี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นี่มาแล้วน้องของเรา อ่ะชุบหน่อยน้องชาย <laughs> โอ้โห คาดเคลื่อนเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปช่วยเด็กคนที่4ก่อนก็แล้วกันนะ โอเคไปช่วยเด็กก่อนทุกคนอุ้ยกล่องแดงอีกแล้ววะ เดี๋ยวน้องเขาตามลงมาปะวะน้องเขาเปิดกล่องปะวะเอาไม่เปิดด้วยอ่ะไม่ตามลงมาพี่โซโล่เลยนะฮะโอ้ คูไนอีกแล้ว อีหยังวะให้แต่คูไนวะ โอเค เก็บเนื้อไปครับ กลับมาถึงฐานก็เอาเด็กมาปล่อยทุกคน คือตอนนี้มันผิดแผนใช่ไหมพี่ก็ต้องปล่อยเด็กคนที่4ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการ สร้างเตียงนะครับสร้างเตียงให้ครบ4เตียงแล้วก็ยังไม่วางนะทุกคนยังไม่วางนะครับยังไม่วาง เพราะว่า เราต้องปล่อยให้เกมมันรันไปก่อนเนี่ยวันที่15นะครับวันที่15เราค่อย เอาเตียงมาวางทุกคนนี่ครับ ฮะแล้วมันก็จะ บวกกลายเป็น9วันทุกคนนี่เป็นไงตามสูตรนะครับจังหวะนี้ ก็คือถ้า วางเตียง4เตียงเด็ก4คนวางไม่ทันนะครับคืนวันที่6ก็ เอามาวางคืนวันที่15ก็ได้ทุกคนนี่ครับ กลายเป็น24วันแล้วทุกคนนี่ครับเป๊ะๆตามสูตรทุกคน <laughs> นี่ตามสูตรอีกแล้วเหรอพี่ <laughs> เรียบร้อยทุกคน555วันแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็ ขึ้นมาที่ไบโอมภูเขาไฟทุกคนเขตผลิตกระสุนนะครับพี่อยากได้ดาบไฟอ่ะน้องๆเปิดกล่องก่อนเลย โอ้โหถุงลาวา ไม่อยากได้ถุงอ่ะ ไปทุกคน มาที่โบสถ์ต่อครับจังหวะนี้ อยากได้ดาบอ่ะไม่ใช่หรอกเราไม่มีอาวุธแจ๋วๆใช้ไง ปืนก็มีกระสุนจำกัดนะครับอุ้ยเดี๋ยว ลุยเข้ามาแบบนี้เลยทุกคนเป็นไง โอ้โหกระโดดเข้ามาแบบดื้อๆเลยอ่ะพี่ชาย ไม่อยากเสียเวลาทุบตีมันโอ้โหถุงอีกแล้ว <sighs> ยังไงวะเนี่ย ตัดไม้ดีกว่าเราทุกคน เนี่ยฮะพี่โอกัด <laughs> พี่ก็กลับมาตัดไม้นะฮะแล้วก็วันที่51ก็ มาทำค้อนนะครับตอนนี้ โอเค ปะเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อทุกคน ทำค้อนก่อนนะครับ เก็บไปหมด นี่ได้ค้อนมาแล้วปะกลับฐานกันดีกว่าเรา ตอนนี้ก็เข้าสู่คืน ต่อหน้าต่อตาพี่ชาย <laughs> โดนแกะไถแน่เลยพี่ว่าทรงเนี้ย จัดการกบก่อน พี่มาชุบแล้วน้องๆ โอเคหยิบแบนเนตในศพนะครับมาชุบ <laughs> ไปแกเอ้ยเสื้อสวยนะเนี่ย นอนท่าสวยด้วย โดนกวางล่อกวางใช่ไหมไม่ใช่กวาง ไม่ใช่กวางเด้ มันเป็นแกะดิ นี่แหละเราสับสนนะเราไม่สบายอะซุป <laughs> คนหนึ่งก็ไม่สบายนะฮะไข้ขึ้น38องศานะฮะอีกคนหนึ่งก็เมาค้างนะฮะจังหวะนี้ไม่มีใครเต็มร้อยสักคนนะเกมนี้ <laughs> จะรู้อ่ะ ว่าทุกคนตอนนี้พี่ก็ทำการเริ่มสร้างแล้ววันที่60มีไม้เมื่อกี้มีไม้อยู่เท่าไหร่วะ499ชิ้นนะฮะน้องซุปเขาเอาไม้มาใส่เพิ่มตอนนี้เป็น520ชิ้นไปแล้วทุกคนอ่ะ ก็สร้างกำแพงหรือว่าคราฟกำแพงไม้ออกมาประมาณ30ชิ้นก็แล้วกันฐานที่พี่จะสร้างก็เป็นฐานเล็กๆนะครับขอเป็นฐานไม่ใหญ่โตอะไรมากเล่นกันแค่2คนนะฮะ ก็ตามสูตรเดิมทุกคนคราฟชั้นวางของมานะครับแล้วก็เอามาเป็นที่วัดระยะแบบนี้ วัดไปครับ4มุม ใครที่ดูคลิปพี่บ่อยๆพี่ก็จะทำการสร้างกำแพงแบบนี้แหละทุกคน นะฮะ นี่วัดแบบมานี้เนาะพี่ก็จะไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆวัดไปทีละมุมนี่ครับประมาณนี้นี่เห็นปะ เห็นไหมวางไปครับแล้วก็วางกำแพงไม้นี่แค่นี้เองฮะ แค่นี้เองทุกคนครบ4มุมแล้วนะครับสำหรับกำแพง นะกำแพงยึดเป็นตัวหลักเนี่ยฮะประมาณนี้ อ่ะเป็นแนวเป็นแนว ที่เหลือก็วางไปครับนี่เห็นปะ นี่ครับวางแบบ speed คูณ 200% จังหวะนี้ เอ้ยวางผิดหรือออกมาวางใหม่ เฮ้ยโอเครื้อตัวนี้แล้วก็วางใหม่ประมาณนี้ทุกคนง่ายๆฮะ easy นี่ฮะวางไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะไป ปั๊บ มีรูนิดหน่อยไม่เป็นไรทุกคน เอ้ยตรงนี้ติดโอเคเรามาปลูกผักก่อนรู้สึกว่าตอนนี้ขาดแคลนเรื่องอาหารนะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการต่อเติมภายนอกอาคารด้วยเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ย้ายตรงนี้ก่อนตรงนี้เกะกะนะครับ เยอะมาก ฮะอุ๊ยมันไหลเข้ากองไฟ1ชิ้น โอเคย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน ลัทธิจะบุกเดี๋ยวปิดกำแพงก่อนทุกคน โอเคสร้างให้มันเสร็จเลยแล้วกันนะจังหวะนี้เดี๋ยวย้ายพวกนี้ก่อน ลัทธิก็บุกกำแพงก็ยังสร้างจะเสร็จแลไม่เสร็จแล อ่ะ เอาอันนี้ออกแล้วกันทุกคน โอเคแล้วก็ กับดักมีอยู่5แปนโอเค เดี๋ยวทำการวางเลย เอานี้ออก วางเลยครับกับดัก5แปน3 5 15ใช่ป่าวะ3 5 15ไม่ตกเลขนะ <laughs> วางไปเลยทุกคนกับดักตรงนี้มีอยู่15ชิ้นนะครับ นี่วิ่งมาชนแบบงงๆเนี่ยมึง เป็นไง โอ้โคตรตึงวางกับดักอยู่ครับลัทธิวิ่งมาชนเฉย เอามากระโดดเข้ามาด้วยนี่ว่าน้องซุปสู้ๆนะฮะพี่ยังไม่ว่างพี่ขอวางกับดักก่อนอุ้ยมันวิ่งมาทุบหลังพี่ว่ะอู้เดี๋ยวจัดการไปตัวนี้ก่อน โอเคน้องเขาจัดการแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงประตูตรงดึงกำแพงตรงนี้ออกนะฮะ ต้องจัดตรงนี้ใหม่ทุกคนก็ทำการอัปเกรดกับดักไป นะครับ เก็บ ก็เก็บไปเรื่อยแต่งไปเรื่อยครับตอนนี้ก็วางให้น้องเขาหน่อยนะฮะอันนี้คือโต๊ะจัดงานวันเกิดให้น้องเขานะฮะ นี่ครับรู้สึกว่างานวันเกิดน้องเขาเพิ่งจะผ่านมาไม่นานนี้ใช่ไหมวันคล้ายวันเกิดนะฮะเป็นไงโคตรเฟี้ยวโต๊ะนี้นะฮะโต๊ะส่วนตัวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็วันที่123ทุกคนนะฮะฐานของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะก็จะมีจุด ทำอาหารอัตโนมัตินะฮะเห็นปะชั้นวางฟักทองฮะ และนี่คือสิ่งของที่พี่ออกไปฟาร์มเพิ่มเติมนะครับวันที่141นะฮะมีแต่เหล็ก tier 3 tier 4ทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นปะก็คือจะทำเครื่องชุบชีวิตแหละนะฮะตอนเนี้ยมันขาดเหล็กนิดหน่อยนะครับตอนนี้เหล็กก็ครบแล้วนะออกฟาร์มไปเรื่อยๆจนวันที่168นะทั้งหมีทั้งแกะก็ไล่พี่ โอ้แล้วฝาดโอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น ถ่านไฟฉายมันหมด โอ้โหแกะมันชนแรงมากทุกคน มันชนกระเด็นขนาดนั้นเลยนะฮะ ตัดมาที่195เลยทุกคนพี่ก็ได้ทำการสร้างเครื่องชุบชีวิตนะครับจังหวะนี้ อ่ะเวลาเราตุยนะครับเพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องวิ่งไปหาเรานะฮะชุบสกไกลเลย <laughs> คือแบบตายบ่อยมากนะฮะ เข้าสู่วันที่267นะฮะพาลัทธิมาบูชายันทุกคน นี่ฮะทั้งหมด50ศพ ดูเส้นที่มันวิ่งดิ โอ้โห50ศพทุกคนบูชายันพร้อมกันนะครับ เป็นไงดาบไฟเอาไปน้อง นี่ฮะ เก็บหน่อยเก็บหน่อยไปเดี๋ยวเราทำการบูชาลัทธิกันนะฮะ มา ตามสเต็ป พี่ยิงหนึ่งนัดเองยิงหนึ่งนัดมันจะได้วิ่งเป็นหนังตะลุง แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันมาก่อนฮะเขาจะรู้กับเราไหมเขาจะรู้งานกับเราไหมคิดว่าไงพี่ว่าไม่รู้ว่ะ เองต้องยิงให้โดนนะซุปนะซุปนะ อ๋อไอซุปยิงไม่โดน ซุปซุปแม่นหน่อยซุป ซุปแม่นหน่อยซุป ซุปยิงไปแล้วพี่ก็จะยิงล่อโอเค พอมันวิ่งมาหาพี่แล้วเองก็ยิงหนึ่งนัด แล้วพี่ก็จะยิงอีกหนึ่งนัดนี่ฮะให้มันวิ่งเป็นหนังตะลุงแบบนี้ครับเฮ้ยเอ็งไปไหนละซุปนะซุปนะ เฮ้ยพี่เสียแบนเนตไปแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย ยิงกันคนละนัดดิพี่ชาย อ่ะพี่ล่อมาแล้วครับเอ็งยิงดิยิงยิงดิโอ้โห น่าจะเล็งอยู่ไม่น่าจะเล่นบน PC นะน่าจะเล่นในมือถือไม่ในมือถืออ๋อมืดแล้ว พี่ขอโซโล่เลยแล้วกันอย่างว่านี้ เฮ้ยได้ quest ด้วยได้ quest ด้วย น่าจะเล่นในมือถือนะไม่ในไม่ทุย ถ้าไม่ใช่ในมือถือก็ในแท็บเล็ตนะฮะอ่ะวันที่285ทุกคนพี่ก็ทำการ สร้างฐานนะครับคือไม่ใช่สร้างฐานหรอกตกแต่งภายนอกให้มันดูดีแค่นั้นเองทุกคนนะฮะมันว่างกันนะ <laughs> ตกแต่งภายนอกนิดนึงนะฮะ ถึงเราจะสร้างฐานสุดแกร่งก็จริงนะฮะแต่ฐานเราก็ ต้องสวยนิดนึงอะเนาะใช่ไหมมันจะได้ดูไม่ขี้เหร่นะฮะ โอเค วางต้นไม้ตึ้มลงไปทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวต้องวางแบบนี้ให้รอบฐานนะทุกคน เนี่ยฮะเข้าสู่วันที่321รอบๆฐานพี่ก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวข้างๆนี้ค่อยแต่งอีกทีเพราะว่าตาลุงขายของเนี่ย มาแต่ว่าเหรียญเราก็มีพอนะแต่ว่าของที่เราจะซื้อมันมีจำกัดไง นี่ครับประมาณนี้ฐานของเราเป็นไง ก็โอเคนะเดี๋ยววางถังน้ำมันไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน สวยว่ะเอ้ยเป็นไงโคตรสวย <laughs> สร้างเองชมเองนะครับ <laughs> เป็นไงทุกคนกับดักหนังหมีก็มา เป็นไงล่ะ เป็นไงโคตรเฟี้ยวกับดักหนังหมีฮะ มาแต่งต่อทุกคน โอเคแล้วก็ตรงนี้เอาเป็น หัวหมาแล้วกันนะฮะ มันมืดมนไปหน่อยไหมอะวางไฟให้เขาหน่อย วางไฟเขานิดนึงโอเค สวย มันต้องงี้ดิวะสว่างขึ้นมาทันทีทันใดนะฮะ นี่ฮะจังหวะนี้ ของตกแต่งมันก็ต้องมีไฟประดับอะนะ เนี่ยทุกคนอุ๊ยวันที่393ครับกับดักของเรา5แปนก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะเนี่ย เห็นปะ5แปนที่พี่วางเอาไว้นะครับยังอยู่ดีนะยังอยู่ดีนะฮะ และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่411นะฮะพี่ก็แวะมาแกล้งกวางหน่อยนะฮะหมั่นไส้ว่ะ <laughs> หมั่นไส้ว่ะ วิ่งไล่นักใช่ไหม เข้าสู่วันที่510ทุกคนพี่ก็พาน้องเขานะฮะ เข้าสู่อาณาจักรกบนะฮะซึมลงไปเลยเพราะว่าเราเนี่ยได้ไปตกปลานะครับหากุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยมันต้องการ8ดอกทุกคน ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ฮะแล้วก็ทำการสึบสับสึบสับสึบสับฮะจังหวะนี้ เรามีดาบไฟมาแล้ว1ชิ้นทุกคน หาเอาจนได้อ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะกบเหรอ กบเจอดาบไฟพิฆาตเป็นไง ดิ้นหมดนะฮะ กลายเป็นกบย่าง เฮ้ยกบม่วงว่ะ เดี๋ยวมันจะต้องแตกลูกน้องออกมาอีก2ตัวทุกคนกบตัวนี้ แล้วไอ้กบ2ตัวนี้นะครับมันก็จะแตกลูกน้องออกมาอีกตัวละ2ตัวนี่ โอ้โหขยันแตกหน่อว่ะ พี่เริ่มงงนะฮะมันคือกบหรือมันไฮด้านะฮะ ตัด1งอก2อะไรเนี่ยเฮ้ไฮด้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปนู่นแล้วไอ้ว่าดิ ราชาบอสกบออกมาแล้วทุกคนก็ ผัดกันยิงผัดกันซอยนะฮะจังหวะนี้คนละนัด2นัดทุกคน อ่าฮะนี่ฮะโอ้โหดูดิ งานตึงทุกคน แต่ก็ ไม่ขนามืออะเนาะช่วยๆกันตีอะเนาะนี่เป็นไง อ่าฮะ เฮ้ยจะตายเดี๋ยวขอกินแบนเนตก่อน <laughs> โอเค เรียบร้อยฮะเฮ้ยโอ้มาอีก2โอเคหมดไปทุกคนเปิดกล่องกันดีฝ่าเราหมดละเนี่ยเปิดกล่องได้ละ โอ้สวยเลยเท้ากบ นี่ครับ rare item ทุกคน ไม่ได้ใส่เท้ากบมานานมากแล้วนะฮะตั้งแต่พี่ไต่ rank อะ ตั้งแต่พี่ <laughs> ไม่ใช่ไต่ rank ตั้งแต่พี่ไต่วันนะครับเก็บวันเนี่ย รองเท้ากบเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีนะครับ มันกระโดดสูงไงทุกคนเนี่ยกระโดดสูงแล้วก็เพิ่มการวิ่งไวอีกนิดนึงนะครับ และตอนนี้ทุกคนก็เข้าสู่วันที่นะครับวันที่ดูนะแทนแทนแทน <laughs> 5 5 5เป็นไงทุกคน บอกแล้วพี่คำนวณมาแล้วนะฮะน้องเขาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ อ่ะ พี่ก็บอกว่า ออกมานะครับลุยเลยเดี๋ยวมันจะมืดนะครับน้องเขาบอกว่า ออกไปถ่ายข้างนอกนะฮะพี่ก็เข้าใจผิดว่าจะถ่ายนอกฐานนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะ ถ่ายข้างนอกก็คือถ่ายนอกล็อบบี้ใช่ไหม น้องเขาออกไปแล้วตอนนี้นี่ฮะรอบๆฐานเดินวนดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ขิงความสวยงามนะครับใช้เวลาไป555วันในการสร้างฐานนี้ทุกคนเอาจริงมันก็ไม่ถึงหรอกนะฮะแต่ว่าพี่สร้างเรื่อยๆไง ก็ประมาณนี้เป็นไงถูกใจไหมฐานนี้ชอบไหมชอบกดไลค์นะจ๊ะ นี่ฮะแล้วก็น้องเขานี่ไงทุกคน5 5 5ตัวละครที่ อารมณ์ดีที่สุดใน99คืนในป่านะครับประมาณนี้นะ น่าจะถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ อ่ะหายป่วยไวๆนะครับจังหวะนี้ไปแล้วทุกคน